สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ นี่นะครับ stat เก้าสิบเก้าก็ลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับแต่ส่วนมาก เอ่อเล่นในตอนเอาแบบตัวสำรองครับยังไม่ได้เล่นตัวจริงสักที นี่นะครับ stat เก้าสิบเก้าไปครับหาคู่แข่งกันเลย มาดูว่าเราจะเจอ rank อะไรกันนะครับ จะมากจะน้อยได้หมดครับ แรงอะไรเอ่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกโอ้โห แรงใกล้ๆเราเลยนะครับ เลวาน Fans' Choice ตัวนี้ครับจะสามารถทำประตูได้หรือไม่ต้องมาดูกันนะครับ ก้าวลงไปก็แบบ ตอนที่เอาลงตัวสำรองก็ยังไม่ค่อยถนัดนะครับนี่นะครับทีมเขา อือหือก็ดีเลยนะ เราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่าครับมาดูกันครับเกมก็จะเริ่มแล้ว แมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับ
Bienvenidos a esta retransmisión.
โตเกียวเหรอน่าจะคนญี่ปุ่น
Despejado. Así que hoy tenemos
มาครับเราได้เคลียร์ก่อน
y tomar el fútbol.
เลวานไปที่อินิสตา อินิสตานิ่งก่อนแล้วก็ไปที่เดวี่เดวี่
Y el resto
ส่งไปให้ฟาติ ฟาติไปที่เดวี่ ไปที่ฟาติอีกอีกรอบครับ ฟาติหมุนตัวไปให้โอ้ยส่งผิด มาครับเอ้า หนึ่งประตูต่อศูนย์แบบงงๆนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ได้ยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับบอลมาถึงแบบงงๆนะครับตอนแรกจ่ายผิดนะ
Mucho, ¿no? Esa es la forma de dar un golpe.
แต่ว่าบอลก็ยังไปเข้าทางเราก็ยังงงนะครับ
Más peligroso. Y se olvidan de marcarlo, yo no me lo puedo creer, ¿eh? Un jugador de esta calidad
บอลทุ่มครับ
hacer lo que quiera. Es normal que pase esto.
มาลดินี่ ทุ่มไปที่โฟฟาน่า โฟฟาน่าเปิดไว้ให้โทมิยาสึ โทมิยาสึไปที่ ใครอะฟอร์นันโด ตอเรสเปล่ามองไม่ทัน เจอราร์ด บอลมาที่ซาร่าครับซาร่าส่งเสียครับ คาซิมิโร่ดักได้ไปที่เมสซี่เมสซี่เปิดมาให้เลวานเลวานโดนดักได้ด้วยอุบาเบกาโน่นะครับ บอลยังมาที่มาลดินี่ เปิดไม้ซาร่าแต่ปูโยดักได้สวย ไปที่ปูโยอีกรอบครับ ปูโยไปที่เดบรอยเดบรอยไปที่เนสตา ไปที่เดวี่โอ้โหปูโยเติมแล้ว เดวี่ไปที่เดวี่แทงให้ฟาติฟาติเปิดบอลมาให้ปูปูโยมงเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีที่สิบเจ็ดนะ โอ้โหวิ่งจากเซนเตอร์มาทำประตูนะครับโอ้ใส่เบอร์สิบด้วย <laughs> เพิ่งสังเกต
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo
ครับเคลียร์ไหม บอลอยู่ที่โรรี่
Golpe perfecto.
ไปที่เจอราร์ด โรนัลโด ไปที่โรรี่ เจอราร์ดผมจะเรียกชื่อนักเตะแบบสั้นๆนะ
Pero ahora deberían ser
ตอเรสฟอรันตอเรส
Tiene muy pocas opciones y juega de espaldas a la portería. La defensa ha estado muy bien.
เลวานดอฟสกี้ เลวานนะครับ เลวานส่งให้เมสซี่ เมสซี่ พลิก พลิกมาแล้ว พลิก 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 อื้อหือ ช้าไปเจอเวิร์ดแย่งได้นะครับ เปิดมาให้ ก็ยังดักได้ด้วยปูโยนะครับ นอยเออร์จะให้ใคร นอยเออร์ เปิดมาให้ <laughs> วันไดทำไมไม่โยนเนาะเรา คันเซโล คันเซโล ไปที่คาเซมิโล มาที่เมสซี่ เมสซี่ได้บอล ไปที่เดบรอย เดบรอยไปให้อิเนสตา อิเนสตาแทงให้เลวาน เลวานยิง ติดเซฟครับ มาลดินี่ ส่งไปที่เวิร์ด ฟลอริอันเวิร์ดนะครับ เวิร์ดว่าไง เสียบอล เมสซี่ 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 ไปที่เลวาน เลวานแต่เข้าซ้ายแล้วก็ยิง โอ้โห ยิงด้วยขวานะครับ นึกว่าจะยิงด้วยซ้าย สกอร์นำที่ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ในนาทีที่ สามสิบสี่ ตอนนี้ยิงไปแล้วสองลูกนะ สุดยอดเลย มาลุ้นกันว่าจะ สามารถยิงแฮตทริกได้ไหมนะครับ เหลืออีกหนึ่งลูก เขาเขียนแล้วครับ บอลอยู่ที่ซาร่า ซาร่าให้เฟรันตอเรส มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดว่าไง เจอราร์ดส่งมาให้เฟรัน เฟรัน สวยครับ วานได้ วานได้ ส่งไปที่อิเนสตา อิเนสตาให้ฟาติ ฟาติมาที่เดบรอย เดบรอยให้เมสซี่ เมสซี่ไปที่เดบรอย เดบรอยไปที่อิเนสตา อิเนสตาแทงให้ฟาติ ฟาติให้เลวาน เลวานให้ฟาติ ฟาติไปที่เดวี่ เดวี่เปิดบอลมาให้เลวาน โอ้โห กองหลังสกัดได้ บอลมาที่เฟรันตอเรส เปิดมาให้ซาร่า สวยฟานได วานได ปุโย ปุโย อิเนสตา มาที่เดวี่ เดวี่มาไง แทง แทงไหม เดวี่ไปที่อิเนสตา อิเนสตาให้ฟาติ ฟาติให้อิเนสตา อิเนสตาส่งมาให้ โอ้โห ก็ยังไม่ได้ บอลมาที่ โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้ จบครึ่งแรกแล้วครับผม จบไปที่ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ครองบอลหกสิบสี่ โอกาสยิงสี่ครั้งนะ โอ้ เข้าไปสามลูกเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ เขาเปลี่ยนตัวฮาแลนด์ลงมาแทนซาร่านะครับ เมสซี่ เมสซี่ส่งติด เดอบรอยให้ เมสซี่ เมสซี่ ช้าครับ มารินี่ แย่ได้ บอลมาที่คาเซมิโร่ เราแย่งได้คืนนะครับ มาที่ปุโย เดวี่ ฟาติ ฟาติว่าไง ฟาติ เอาส่ง เดอบรอยก็ยังได้ มาที่เดวี่ เดวี่ให้เดบรอย เอาบอลสเปซสปามากครับตอนนี้ อะไรกันครับเนี่ย บอลมาที่โรนลโดโรนลโดให้เฟรันไปที่เมสซี่เมสซี่ให้เฟรัน ให้อุ้ย สวยยังดักได้อืมยังไม่เสียประตูครับ คาเซมิโร่ไปเมสซี่ เมสซี่เลวาน เลวาน เดอบรอยอืมเดอบรอยใจติดอีกโฟฟาน่าก็ยังส่งติดวานได้ครับคันเซโลมาเอ้าก็ยังส่งติดมาด้วยนี่ บอลสเปซสปามากเลยครับตอนนี้ เวิร์ด จะแทงทะลุช่องแต่ปูโยก็ยังดักได้เอาเอาโอ้ย ไม่ยะโอ้โหเขายิงชนเสาแล้วนะ โชคดีเกือบเหมือนนัดนั้นแล้ววิดีโอที่แล้วนะ คลิปที่แล้วนะ เกือบเสียประตูแบบอือหือ อืมท้อ เดวี่ผมช้าเองแหละมาที่เดบรอย เดบรอยไปให้คาเซมิโร่
Bueno, con la ventaja en el marcador puede ser un buen momento para recargarse, cerrar filas y esperar ya simplemente el pitido final.
เมสซี่มา ที่เลวานเลวานให้เมสซี่ เมสซี่เมสซี่ หมุนแทงให้คาเซนคาเซทันไหมโอ้ไม่ทันครับ เช็คออกมาตัด
Es capaz de provocar el pánico auténtico en el corazón de la defensa.
บอลได้
Cuando juega en esa posición es como si detuviera el tiempo e hiciera lo que le da la gana con la pelota.
เช็ค เปิดให้ใคร เปิด ไปที่โรนโดแต่ก็ วานได้มงมาได้นะสวยคันเซโลส่งให้เมสซี่โอกาสนี้ส่งให้เลวานเลวานยิงด้วยซ้ายอืม ยิงออกได้ไงครับเนี่ย
Cuando veo jugadas así se me ponen los pelos como escarpias, ¿eh? Mereció gol, la verdad.
โอ้โหยิงออกได้ไงยิงเข้ายังง่ายกว่านะครับมุมนี้ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์แทงให้เฟรัน โดนดักได้เดวี่ครับ เดวี่ไอ้นอยเออร์ส่งไปที่คันเซโล คันเซโลส่งให้เมสซี่เมสซี่ไปที่เดบรอย เดบรอยให้เลวานเหมือนจะล้ำหน้าล้ำจริงด้วยครับล้ำนิดนึง ล้ำหน้าไปนิดนึงนะครับ อูปาเบียกาโน จะเปิดให้ใคร เปิดมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์บังบอลได้ฮาแลนด์แทงให้วิสเซนเอ้ยเวิร์ดพูดผิดนะครับยิงไปแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง เมื่อกี้อ่านผิดนะครับโทษที เรียกผิดเรียกผิด มันยิงตีใครแตกได้แล้วครับ
Pasa esto? Alguien lo tiene que haber vigilado de cerca porque si no al final ocurre esto, el gol.
โดย เวิร์ด โฟเรียนเวิร์ดนะครับ อืมเปลี่ยนใครดีเนาะ เปลี่ยนดีไหม อืมเอาเดมเบเล่มาเล่นทางขวาแล้วกันเอาเมสซี่ไปไว้ตรงกลางเนาะ มาครับมาเริ่มครึ่งเอ้ยมาเริ่มครึ่งหลังไม่ใช่มาเริ่มกันต่อครับ เลวานไปที่อิเนสตา อิเนสตามาที่ เดวี่เดวี่ให้ฟาติ ฟาติไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้คาเซมิโร่คาเซมิโร่ไปที่ เดมเบเล่เดมเบเล่เดมเบเล่ทันไหมเดมเบเล่ทันไหมโอ้ปั๊มบอลได้เดมเบเล่ว่าไงเปิดบอลมาให้เลวานตีลังกาจักรยานอากาศยิงเรียบร้อย สี่ประตูต่อหนึ่ง
Increíble, Carlos, increíble.
ไม่รู้จะเรียกตีลังกาหรือจักรยานอากาศครับเอารวมร่างไปเลยครับ แฮตทริกแล้วครับสำหรับเลวาน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ สกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งเลวานยิงไปสาม
Parecía que iba a intentar
สุดยอดสุดยอด
sido así.
ถือว่าโอเค บอลไปที่เจอราร์ดครับ ไปที่เปรี่ เปรี่แทงมาให้โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดเอ้าโอ้โหพลาดนะครับผมเอาวันไลฟ์จะไปดัก ปิดมุมแต่ก็ไม่ทันนะครับโดนไปแล้วครับสองประตูต่อสี่ยิงเขาได้เมื่อกี้เขายิงขึ้นอย่างเร็วเลย ดูอีกแล้วนะครับ ขยันดูมากเลยท่ากอดแล้วเนี่ย
Y se olvidan de marcarlo, yo no me lo puedo creer, ¿eh?
มาครับเคลียร์ไหม
Calidad no puede hacer lo que quiera.
บอล ไปที่คาเซมิ
Es normal que pase esto.
โล คันเซโล เดมเบเล่ ลงมาแอสซิสแล้วนะนะ เดมไปเมสซี่เมสซี่จ่ายติดอุบา บอลอยู่ที่เฟรันเฟรันฮาแลนด์ฮาแลนด์โดนชนสวย คาเซมิโลสไลด์ดักได้ เมสซี่ไปที่คาเซมิโลให้ เดมเบเล่เดมเบเล่ให้ เลวานเลวานให้ฟาติฟาติแทงให้โอ้ติดอุปาเบกาโน่นะครับ ยังได้ไหมไม่ได้ครับเฟรัน เฟรันเปิดมาให้ฮาแลนด์วานไล่ดักได้ ก็จบไปแล้วนะครับสกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อสองนะครับเป็นไรเป็นฝ่ายเราที่ชนะนะ นี่นะครับ ของบอลเยอะกว่าโอกาสยิงก็เยอะกว่านะ ไปดู Man of the Match กันนะครับนี่นะครับต้องคนนี้อยู่แล้วเลวานนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ทางเขาเล่นดีที่สุดก็ฮาแลนด์
Lo mismo digo, un placer.
ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะแล้วนะครับสำหรับการเล่น เลวานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ